ครูนางไลฟ์สไตล์วันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำผัดเผ็ดกบนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เตรียมกบนะคะ กบที่มีไข่นะคะ เนื้อกบก็สับนะคะ ดีปลีค่ะ ดีปลีเพิ่มความเผ็ด แล้วก็ดับคาวนะคะ กะเพราหอมนะคะ กะเพราหอม แล้วก็มีพริกแดงสดนะคะ กระชาย พริกไทย แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอากบเนี่ยไปรวนให้แห้งก่อน แล้วก็ใส่พริกแกงผัดให้เข้ากันนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็เติมน้ำเข้าไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันมีน้ำแล้วก็เติมเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำปลานะคะ ผงชูรสนะคะ เติมเข้าไปนิดหน่อยนะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะหน่อยนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ พอหลังจากนั้นก็ชิมรสชาตินะคะ ชิมรสชาติเสร็จนะคะ ก็ใส่ผักลงไปนะคะ มีมะเขือพวงนะคะ มีกระชาย แล้วก็มีดีปลีนะคะ ใส่พริกไทยลงไปนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ พริกไทยแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกแดงหั่น สีสันน่าทานมากค่ะ แล้วก็ใส่กะเพราหอมนะคะ ใส่กะเพราหอมลงไป เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ สวยงาม สีสันสวยงามมาก รสชาตินี่เด็ดเลยค่ะ ต้องลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ หน้าตาน่าทานนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือกินเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ ถ้าชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ครูนางไลฟ์สไตล์ สวัสดีค่ะ